ใช้การบ้านใช้ทำการบ้านมากไปหรือเปล่าครับ เรียนออนไลน์ทำการบ้านที่บ้านครับ หลับแล้วครับ หลับสนิท หลับจริงๆ ไม่ใช่แกล้งนะครับ เนี่ยหลับแล้วครับ หลับจริงๆนะครับ ทำอะไรเนี่ยดูดิ โอ้โห เดี๋ยวจะลองปลุกนะครับ ที ทำการบ้านโลก โอ้โห ไหวไหวไหมเนี่ย ไหวไหม มือยังจิ้มอยู่เลย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมครับ ไหวไหม ดูท่าเหอะไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย สงสัย จะต้องให้พักก่อนครับ ตื่นมาแล้วค่อยมาทำการบ้านต่อ บ๊ายบายครับคุณครูไม่ไหวแล้วครับหลับแล้วครับ หลับสนิทสิทธิ์ใส่หน้า น้องพีเค เดี๋ยวจะพาน้องไปนอนแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห ทำการบ้าน หนัก แค่สี่ห้าหน้าเอง หลับซะงั้น แต่ตอนนี้มันก็ เที่ยงกว่าแล้วนี่ น่าจะเป็นเวลาเขาแล้ว โอเค แวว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 